มาครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่เกม The Finals วันนี้เล่นคนเดียว น้อม คือเล่นดึก ก็เลยเล่นคนเดียวเลย มาเล่นสักเกมสองเกม ไม่รู้หรอกว่าจะชนะไหมไป ปกติเกม คือเล่นเกมอะไรแบบนี้แล้วผมเวียนหัวไป เป็นโมไอเป็นโม motion sickness แต่ต้องยอมรับว่ามันสนุก ก็เลยฝืนๆเล่น เล่นนิดๆหน่อยๆ ได้นิดๆหน่อยๆก็เล่นเว้ย ดูดิ เล่นนิดๆหน่อยๆ เวลสามหกเลย ไป รอเข้าเกมมาเลยดีกว่า
A few moments later.
Here we go. The Kingfish,
มา
the Shock and Awe, and finally, the Steamrollers.
เจอห้องแล้ว กว่าจะเจอ
It's happening, folks.
ช่วงนี้ก็ เริ่มหนาวแล้วนะ
Don't blink.
ที่ที่ผมอยู่เริ่มหนาวแล้ว ก็ระวังก็ใส่เสื้อแขนยาวอะไรด้วย ระวังเป็นไข้ไม่สบายด้วยอ้าว
Explosive mine plank.
หวังว่าเล่นเอเล่นเกมสองเกมนี้หัวจะไม่ระเบิด
Vault one is being unsealed by the Kingfish.
ฝั่งเราเกมนี้ตัวเล็กสองคนแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้
Our team
โหโดนเข้าหลัง
now we've got our first elimination.
Hold on to your assault.
Fashionable and practical, love those hats.
โอ้ ธนู โอ้ย
Enemy down.
อันนี้ฟลุกหรือ ว่าของจริงเนี่ย
They got me.
The Kingfish swooped up a cash box.
โอ้ ตัวเล็กผมอยากเล่นนะเว้ย เพราะว่ามันเท่อยู่ แต่ว่าแบบ ผมไม่สามารถ reaction ได้เร็ว ขนาดเนี้ย
We've hit our first team wipe and it's a showstopper.
แล้ว มันตายง่ายด้วย ก็เลยแบบ เวลาผมเล่นตัวเล็กแล้วแม่งตายเอาตายเอาเลย
The Steamrollers have returned to the arena.
เพราะว่าคนเล่นตัวเล็กมันต้องพลิ้วพอสมควร เข้าจุดเอแล้ว
The Kingfish have got their net in the water. They've started our first cash out.
มันก็หาอะไรพูดไปเรื่อย พอไม่ได้เล่นกับน้องแล้วมันก็จะเงียบๆนิดนึง
Drop the mine!
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไปบูดีกว่าเว้ย อ้าว
The Kingfish have returned to the arena.
เฮ้ย
Looking hungry, the Shock and Awe should expect some retaliation.
โอ้ยเหี้ยโดน ปืนโดนปืนไฟ
That's a steal by the Steamrollers.
โดนปืนไฟใช่ปะโอ้โห โดนปืนไฟ
Awesome steal by none other than the Shock and Awe.
โอ้ยเหี้ย
That's how you play to win this game show.
รอดไปได้ไงโอ้
The Steamrollers get flattened once more. Bad luck.
ได้แค่ assist
They were on the wrong side of that leveling.
ยังไม่ได้ฆ่าเลย
Impressive steal by the Kingfish.
ยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
Ah, that was so well played.
The Shock and Awe are back.
I recognize that much.
โอ้ยเหี้ย
They have a much
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ ตายไหม โอ้ย
What a way to open the match. The Kingfish land the first cash out.
โอ้ โห
They're definitely not flopping around out there.
กระสุนไม่เต็มกระสุนไม่เต็มไอ้ปืนสักรอบเลยตัวเราเลย ยิงก็ไม่ค่อยแม่นเลยแหละ
Rotten luck for the Shock and Awe. Another team wipe.
เพื่อนเรา เพื่อนเราไปชุบเราเฉยเลย
That'll be a shock to their system.
Back in play.
เฮ้ย ออกมาแม่งโดนดัก
The Shock and Awe have taken up arms and are charging back into the arena.
เนี่ย ตัวใหญ่มันจะ คือตัวใหญ่เลือดมันจะเยอะที่สุดแล้วเว้ย
Team respawned.
ข้อเสียของตัวใหญ่แค่แบบมันวิ่งช้ามากแค่นั้นแหละ
The Shock and Awe are examining the contents of Vault two.
ปืน ระเบิด ปืนระเบิดมันทำ damage วงกว้างได้ดีนะแต่ว่าแบบ มันทำ damage ได้ทีไม่พอ โอ้ เกมนี้ยับยับเลย ไข่ โอ้สวยสวย อุ้ย โอ้ขอบคุณได้แต่ assist จริงๆว่ะรอบเนี้ย
Planting a mine. Frag grenade out. Throwing a frag.
ไล่มันไล่มันอย่าให้มันเอาไปชุบ
The Steamrollers swooped up a cash box.
สวยวะ เพื่อนผมยิงใครวะ ไม่โดนเลย โดน ได้ assist อีกแล้วอุ้ย กระสุนไอ้เหี้ย อุ้ย
A contestant is on a roll, people.
ชิบหาย
They're moving from one elimination to the next.
โอ้ยเหี้ย
Yeah.
<laughs> มันชุบกันเรียบร้อยเลยโอ้โหเกมนี้ผมได้แต่ assist รัวๆเลยอะ มันมันก็ช่วยเพื่อนได้แล้วเว้ยแต่ assist จะเยอะไปไหนอะ
Taking damage.
โอ้ย เกิดช้าต้องมาเห็นใน
Deploying a surprise!
กล้องของเพื่อนที่แม่งหันเร็วขนาดเนี้ยหัวจะระเบิดว่ะ
And the Kingfish just got hit by another wave. Misfortune loves a target.
ฮะ
They just couldn't swim away from that one.
เพื่อนเรากล่องไป
We've got the Kingfish returning to the arena.
I sense some payback coming after that team wipe earlier. Watch out, the shock and awe.
โอ้ เอา แย่แล้วโดน
A contestant is really cutting through the competition.
โอ้ยเพื่อน โดน โดนคู่เลย
The Shock and Awe picked up a cash box. The Shock and Awe have a cash out in the work.
ไอ้เหี้ย หาย เอ๋ กดเกินไปแล้วกันเฮ้ยเมื่อกี้มันชุบไข่ไม่ใช่เราแน่นอนเพราะว่าขีดมันไม่ขึ้น โอ้ยเหี้ย ตายยากอะไรขนาดนั้นวะกูถามจริงเถอะเว้ย
The Shock and Awe just made their return to the arena. The Kingfish just seized a cash out with authority.
ใคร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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบดิ ใครวิ่งมาวะชิบหายแล้ว เชี่ย เอ้าชุบขึ้นมา โอ้ยเหี้ย ใครเอา
The Shock and Awe find themselves on the receiving end of a wipeout again. I guess that cash out isn't going anywhere.
ไอ้เหี้ยสี
Nice anti-theft play.
ม่วงสีม่วงมาสีม่วงมา อ๋อ
Gooing things up. Throwing some goo. Planting a mine.
โอ้เหี้ย สวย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 
We're halfway through the match, and I bet the sponsors are impressed with the play so far.
เอ้า มาตามขึ้นมาผมก็ว่าอยู่มันหายไปไหน
Viewers, don't go anywhere. You won't want to miss a second.
ไอ้พวกตัวนี้มันพิ้วเกินไปจริงๆเว้ย
Exceptional cash out by the Steamrollers.
Sensational teamwork from the Steamrollers. If they can stay organized like this, the other teams could be in deep trouble.
เนี่ยขนาดพวกที่ มันหันมุมก็ไอ้พวกที่มันเรียนชั่นเร็วๆมันยังตายง่ายเลยเว้ยตัวเล็กมันตายง่ายไปอ่ะมันมีดีแค่ไอ้ความเร็วจริงๆเว้ย
Deploying a surprise.
มันเป็นแพทใหญ่เข้ามาเว้ยซีซั่นซีซั่นห้าใช่ไหม มัน nerf อะไรไปหลายอย่างแล้วก็
The Shock and Awe stun the crowd, opening Vault three.
ปรับอะไรหลายอย่างอุ้ย สวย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 
More shock and less awe as the Shock and Awe get hit by another team wipe. The Steamrollers swooped up a cash box.
ไปไหนอะไปไหน เพื่อนเราอีกคนมันไปไหนวะ อุ้ย อุ้ยหลังเอ้ย
Thanks to the Steamrollers.
อย่างน้อยก็ถ่วงเวลาให้เพื่อนได้วะแลกไปได้ตัวนึงเฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันจะยิงทำไมเขาอยู่สาม เนี่ย ทีมเรามันไม่เคยอยู่ครบกันเลยเว้ยเวลากันว่าเวลากันนะมันก็ยากแบบนี้แหละ เวลาไม่อยู่ครบอะ โอ้ย วิ่งหนีมาเจอต่อ นี่ เสือป่าจระเข้ของแท้
Fantastic steal by the Kingfish.
Wow, that was a bold play.
The Steamrollers have turned up the heat and rolled back into the fight.
A classic comeback. The Shock and Awe better get ready for the fallout.
อ๋อ หัวจะปวดอย่าให้หันบ่อยขนาดนั้นนี่วะ โยนระเบิดเล่นกันทำไม วะ
Fantastic steal by the Shock and Awe.
ต้องไปแล้ว โอ้กระสุนหมด โอ้ยเชี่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 ยอุ้ย สวยสวยสวย โอ้ยมันเร็วมันรัวเกินไปเว้ย โดนเก็บสองเลยฝั่งเราอะ แล้วสีม่วงมันไม่มีบทบาทเลยเหรอวะ
This'll burn!
โอ้โหตายแล้ว
Special delivery!
โอเคโอเคโอเคมีบทบาทอยู่มีบทบาทโอ้ยสวย
Enemy down!
โอ้ย เอ็ม วี พี ปะเนี่ยถ้าชนะนี่ เอ็ม วี พี เลยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอเกิดใกล้ๆได้ไหมอะ ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่
Well, the Steamrollers certainly cranked out a win in this match.
สวย
Congratulations to our rising stars.
ได้อยู่เว้ย เกมแรกชนะว่ะ สวยอยู่เพื่อนๆ นี่ขนาดว่าไอ้ฝั่งเรามัน มันไม่ได้เล่นด้วยกันสามคนบ่อยๆนะ ไปไปต่อเกมที่สอง
All right, the Steamrollers,
มามาเกม
the Shock and Awe, and finally,
สองแล้ว เกมสองทีมเราไม่มีตัวเล็กนะ
the Kingfish. The stage is set.
มัน
It's showtime.
มันจะไม่มีตัวฉาบฉวยถ้าไม่มีตัวเล็ก แต่มาดูกันว่าไหวไหมเพราะว่ามีตัวใหญ่ตัวเข้าชน
Greetings!
หนักๆให้เลยเว้ย
Today, contestants will navigate a maze of difficult marvels and glitches as they compete for fame and fortune.
อยากได้คอมโบนี้วะผมได้ achievement ไปเลยนะแต่ไม่เห็นเต็มเต็มตา อุ้ย ไม่โอ้ยเหี้ย เพื่อน โดนเพื่อนโดน
It's on, Scotty! We've got our first elimination!
Hold on to your Azult bucket hats, brought to you by Azult.
Fashionable and practical, love those hats.
โอ้ยนิดเดียว เอา ตายหมดทีมเป็นไปได้ไงอะ
The first team wipe is in and the arena is buzzing.
ทีมไว้ เฉยเลย
Vault one is being unlocked by the Shock and Awe.
เกมนี้ทีมเราน่าเป็นห่วงแล้วอะ
The Kingfish have respawned. Let's see how they bounce back.
Retaliation is coming. The Steamrollers need to stay on track.
มามาอยู่ตรงนี้เป็นตัวนึง เอาเมื่อกี้ไม่ ไม่โดน ตามเพื่อนดีกว่า โอ้ยเหี้ย เหลือจะเชื่อ เหี้ย โยนระเบิดล่องหน มาด้วยกันมั้ง มันเร็ว ได้แค่นี้
The Shock and Awe have started our first cash out.
โอ้ยหมอผิดเพื่อน โอ้ สวยแล้ว ช่วยเพื่อนไม่ได้เลย
Explosive mindset.
สวยสวยเพื่อนอยู่ไหนทำไมไม่ไปชุบเพื่อนวะ เสียงเท้าใคร
Back in play. Explosive mindset.
โอ้มันจะเต็มแล้วอ่ะ เพื่อนตามมาไหม โอ้ยเหี้ย อุ้ย โอ้ย อุ้ย สวย มันเก่งอะไรกันขนาดนั้นนะเอ้าเพื่อนมัน
Fantastic steal by the Steamrollers.
โอ้ย
But will there be consequences, Scotty?
สวยสวยสวยเอ้า เอ้าอุ้ย โดนอะไรถ่ายหมด What? What the fuck? ไอ้เหี้ยอย่างสวย
The Steamrollers will need to try again.
ไปชูเพื่อนดิไปชูเพื่อนดิไปเอาเพื่อนมา ชูอืม
Team wiped. Great move there by the Kingfish. Cash out.
ดูใส่ต่อเลย
Doing things up. Deploying turret.
อุ้ย เอาได้วะ
Cash to the Kingfish. Let's see whether they can keep that momentum going.
สวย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  โอ้ย
Scotty, that's what you call pun. Cash on delivery.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวนี้กูไม่ยุ่ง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 สุดละ โอ้ เพื่อนไม่ไปกล่องเหรอวะ
Explosive mine placed.
Prepare for a tumultuous turn of fortune
ตัวใหญ่ กู
as we've raised the damage levels in the arena to new extremes.
ตัวใหญ่กูบ้าคิว อุ้ยอุ้ย โอ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้หัวจะปวดอย่าดิอย่าให้กูหันอะไรเร็วขนาดนั้นวะนะ
The Shock and Awe just jump-started a cash out. Mind the mine.
A contestant is collecting elimination.
โอ้ยโอ้ยเหี้ย <laughs> ตกใจหมดเลย อุ้ย เอ้า ไอเด็กเปรต <laughs> เออ เอามาหน่อย ขอบคุณเพื่อน
The Steamrollers will halt again. Another team wipe.
Scotty, if I were them, I'd be steaming mad.
ได้ยินเสียงเท้าไหมนะ อ๋อเพื่อน ไปไปด้วยกันดิโอ้ย ไหนไหนไหน โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย ไปเถอะเว้ยเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย
One of our contestants is having fun with our destructible environment today.
อุ้ยเหี้ย เหี้ยโอ้ยเออ สวย หาย
Reloading!
จริงๆปืนระเบิดถ้ายิงโดนจังๆนะมันโคตรแรงเลยนะเว้ย ผมแม่ง ยิงไม่แม่นเองเฮ้ย
And that's the end of the mega damage event.
สีชมพูสีชมพู ใช้จังหวะสีชมพู ทีมไว้ วางตรงนี้เลยได้ไหม อุ้ยเหี้ยมาจากไหนเนี่ย สวย โหนิดเดียวไม่ได้
Stash! The Shock and Awe just cashed out.
อุ้ยเหี้ย ไอตัวเล็กดูดิ
There's even more money on the line thanks to a new vault arriving.
ขนาดเพิ่ง ยิงโดน เพิ่งยิงลูกเดียวเองนะนะตัวเล็กมันไม่เลือดมันไม่เยอะด้วยเหรอเว้ย
Deja vu for the Kingfish as they suffer a new team wipe.
ทีมไหวเลย
They're floundering, Scotty.
เมื่อกี้นึกว่าได้แล้วอะ เพราะว่าไอ้สวยเพราะว่าสีชมพูทีมไว้แล้วตัวเราเสร็จป้อมปืนแล้วก็โยนระเบิดโฟมไปให้เพื่อนแล้ว
The Kingfish have respawned.
เฮ้ย
Things could get out of hand if they meet the Steamrollers again.
มานี่มานี่นี่เอานี่ไปด้วย มึงไม่เอา
Busy unlocking Vault three, it's the Shock and Awe.
คนเราเนียนว่ะ เสียงเท้า เอา
Throwing a frag. Frag grenade out.
Sudden stop for the Steamrollers as they suffer a new team wipe.
Rolled up like an old carpet.
Setting a mine.
อุ้ย ออกมาก่อนเพื่อนออกมาก่อน
Okay, let's go.
โอ้โหใจมึงโคตรได้เลยว่ะ มึงวิ่งไปเจอตัวใหญ่ ขนาดนั้นอะ
The tension is rising by the...
The excitement keeps building, Scotty. I can hardly wait to what's in store.
โอ้ยเหี้ย
The Shock and Awe are re-entering the arena.
Deploying a surprise.
A breakdown for the Steamrollers. They're down again. The Kingfish grabbed a cash box.
โอ้ยเหี้ย
The Shock and Awe
ไม่เป็นไรถ่วงเวลาให้เพื่อน
their opponents.
แล้วเพื่อนมันรอดปะนะบอกว่าถ่วงเวลาให้เพื่อน เพื่อนมันไม่ตามกันไป เพื่อนมันตายหมดเลย ชิบหายแล้ว
Goo grenade set.
โอ้โห เราบอกว่าถ่วงเวลาให้เพื่อนแล้วเพื่อนมันไม่ไปไง เพื่อนมันรักเราไง มารักเพื่อนอะไรกันตอนนี้ วะ
The Kingfish are back.
Who's ready to roll? Looks like the Steamrollers could be in for a bumpy ride. A contestant is weaving through opponents.
เอาเพื่อน เพื่อนแตก โอ้ มันก็แม่นเกินเว้ย ว่าจะมาชุบเพื่อน เห็นประดามันอยู่บนหัวนะ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้
Folks, miserable company. The Kingfish will have to regroup again.
They'll need to learn to swim with the sharks out there.
The Kingfish are back on the scene.
เกมนี้เกมนี้ทรงไม่ดีว่ะถึงแม้จะได้กล่องแรกอะ
They're back and hungry for payback. The Steamrollers better brace.
โอ้เพื่อนล้มอีก อุ้ยอ่ะ โอ้สักทีไล่เบิดระเบิดเนี่ยโคตรน่ารำคาญ เฮ้ย เฮ้ย ผมจะไปช่วยเพื่อนอีกโอ้ไปไม่ได้โอ้ย
Hitting the road with a cash out in progress, it's the Steamrollers.
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยยิงไม่แม่นเองอีกนิดเดียว ใครเสียงเท้า โอ้ยเหี้ย
The Steamrollers get flattened once more. Bad luck.
It seems they've hit a roadblock.
The Kingfish have opened a can of worms here with a great steal.
อ้าว เซอร์ไพรส์ motherfucker อุ้ยเกือบตก
The Steamrollers just made their return to the arena.
อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่ โอ้นิดเดียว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  อีกนิดเดียวโอ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว อ่า แย่ อย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่วอ๋อ ไม่ไหวว่ะ รอบนี้ก็น่าจะไม่ได้อะ ไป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 รีบไปช่วยเพื่อน ไปทันปะเนี่ย
Explosive mine placed.
The scales tipped in favor of the Kingfish in this match.
โอ้ สวย เฮ้ย มันมีคน จะมาหลอยหลังเราอะ
Thanks again to our sponsors and to our viewers at home.
ชนะสองรอบเลยวะ ไป คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้แล้วกัน วันนี้ชนะสองรอบเลยว่ะ ขอโชว์รออีกคลิปหน่อยแล้วกัน ไอ้ละ <sighs> คลิปขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม เกมหน้าเป็นคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็เข้ามาดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย